สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมดีพอนะฮะ วันนี้เราจะพามาชมเครื่องตั้งศูนย์กันนะครับ
ขั้นตอนการติดตั้ง Target นะครับ ให้สังเกต สัญลักษณ์ที่หลัง Target นะครับ จะบอกตำแหน่งของ Target ที่จะอยู่ ตัวนี้จะเป็นล้อหน้าขวานะครับ ก็ จะมีมือหมุนนะครับ หมุน แนะนำว่าอย่าเอามือไปจับหรือ แตะโดนบริเวณ Target นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว Target สกปรกก็จะทำให้การอ่านค่า ไม่ดีนะครับ ช้าหรือว่าทำงานไม่ถูกต้องได้นะครับ เกาะด้านบนก่อนก็ได้นะครับ วางไว้แล้วก็หมุน ตรงนี้ขันพอตึงมือนะครับ พอตึงมือ ตัว Target จะมีสายรัดมาแบบนี้นะครับ ให้รัดเข้ากับขอบล้อหรือหลังก้านแม็กนะครับ วิธีการติดตั้งตัวล็อกพวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบสปริงแบบนี้นะครับ จะล็อกพวงมาลัยก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าพวงมาลัยตั้งตรงแล้วนะครับ โดยที่สังเกต ตรงพวงมาลัยนะครับ ให้เป็นตำแหน่งตรงนะครับ กดขาล็อก ให้มายันกับพวงมาลัยนะครับ เวลาออกนะครับ กดลง ขั้นตอนการติดตั้งตัวล็อกเบรกนะครับ ตัวล็อกเบรกจะ เคลื่อนที่ได้ต่อเมื่อเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ดันก้าน เหยียบเข้าไปที่เบรกนะครับ แล้วดันเข้ากระบอก
ก็จะยกลิฟต์ขึ้นให้ได้ตำแหน่งนะครับ ถ้ามันสูงไปหรือต่ำไปแล้วก็ ปรับให้มันตรงกับตัวกล้องเครื่องตั้งศูนย์นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เข้าโปรแกรมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตามนี้แล้วก็เลือกรุ่นรถที่เราต้องการจะตั้งศูนย์ล้อนะครับ อ่าให้เข้ากับรุ่นรถที่เรานำมา ขึ้นนะครับของลูกค้าเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกัน